ซ้ำ
สี่
โอเคทุยโอเคนะสวัสดีกันด้วยนะพบกับรายการ เอ็น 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 The Evil ที วี นะครับผมอ่าเปลี่ยนชื่อช่องใหม่ละแอบเป็นไงล่ะ <laughs> นี่นะฮะแล้วตอนนี้เราอยู่กับคนที่เพิ่งสร้างช่องใหม่นะช่องของเขาชื่อ
เย่เย่เย่ บีโรเวอร์ทีวีครับผม
เออนี่เป็นไงเนี่ยเฟี้ยวฟ้าวมากเลยดู intro เขาดิแน่
อ้าวเงียบทำไม
กำลังให้ดู intro อยู่ไง
อ๋อ
เฮ้ยไม่รู้เรื่องเลย <laughs> อ่าแล้วส่วนเจ้าของช่องนะชื่อไผ่นะครับผม
ครับผม
เออไผ่คุงนะครับผม
ครับเฟซบุ๊กต้องแอดนะ
เฮ้เฟซบุ๊กไม่ต้อง add <laughs> นี่ อ่า แล้วอย่างที่เห็นนะโอ้โหผมทำอะไรเสร็จหมดแล้วนะใช้เวลาแค่คืนเดียวเองเป็นไงรอ
ต่อเลยนะครับผม
<laughs> ที่จริงผมเตรียมการมาหน่อยนึงแล้วอ่ะเออก็แค่หน่อยเดียวแหละแล้วก็มานั่งทำ
หน่อยเดียว
intro กับพวกภาพปกที่หลัง
intro นี่ผมทำในมือถือเลยเนี่ยขี้เกียจทำในคอม
แม่ง โคตรโคตรเกลียด แม่งทำ intro ในมือถือโคตรเกลียด
<coughs>
แม่งไอเราว่าทำตั้งนานไอ้สัตว์ไอ้นี่มานั่งทำ intro ในมือถือ
ก็ทำไม่กี่ชั่วโมงหรอกครับ
ไม่กี่ชั่วโมงด้วย อืม อ่านี่อ่ะ นี่แล้วนี่คือเกมที่ผมคิดว่าจะ cast นะฮะ The Amazing Spider-Man นะครับผม
ครับ
เดี๋ยวผมเตรียมตัว cast แล้วเตรียมตัวเลยเตรียมตัวดูกันได้นะ
ครับ
จังหวะนี้คือผมมาแนะนำช่องเพื่อนนะฮะคืออ้าวเชี่ยเพิ่มช่องเด่นเดเออ
เออช่องเดช่องเดนนะครับ คือช่องผมก็จะแค่พูดแนวเกมสงครามพวก War Thunder Hero and General พวกนี้ครับ
นั่น
อาจจะมีเกมอื่นตามมาด้วยครับผม
ก็อย่างที่เขาพูดนั่นแหละครับ เฮ้ยรอแป๊บ
อ๋อ
จะสิ้น โอเค นี่ฮะแล้ว นี่ถ้าถ้าสมมุติว่าใครมาดูคลิปผมนะฮะเนี่ยกดเข้ามาเลยในช anel ผมนะฮะแล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามก็น่ะฝากกดติดตามนิดนึงนะครับผม ฮะ
ฝากกดคำผมด้วยนะครับ ก็เพิ่งแคสเพิ่งหัดครับก็ ช่วยๆติกันหน่อยครับผม
เฮ้ยไอจักรินปัญญาดีเนี่ย เฮ้ยไอเครปอืม น่ะ อันนี้อะไรไม่ใช่นี่ฮะถ้าพอเข้ามาใช่ไหมครับผม แล้วมันจะขึ้นช่องเด่นนะฮะอ่าสมมติผมเข้าไปในช่องเพื่อนใช่ไหมอ่ามันจะขึ้นช่องเด่นงี้ฝากกดติดตามด้วยนะฮะของเพื่อนผมเนี่ย อ่ะว่างๆก็ติดตามผมด้วยเออไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ
<laughs>
<laughs> โฆษณาช่องตัวเองเหี้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วติดตามช่องผมด้วยนะฮะคือผมเพิ่งจะเปลี่ยนชื่อช่องได้ไม่นานฮะไอ้ไอ้นี่ที่เห็นอัพสองอันนี่ก็ผมเขียนผิดนะฮะไอ้นี่ก็มาเตือนผมเหมือนกันว่าผมเขียนผิด แหม่เป็นไงสวยเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้ว
เขาเปลี่ยนชื่อไปเลย Evil Game Gay Gamer
ทุย เฮ้ยเฟี้ยวฟ้าว อ่าแล้วก็สโลแกนของผมนะฮะนี่ไหนวะ อ้าว หายไปไหนแล้วไม่ มันอยู่ไหนวะ ปกติมันต้องขึ้นแถวนี้นะถ้าผมจำไม่ผิดอะ เออ เออช่างมันเถอะครับโอเคฮะมาพูดกันเลยดีกว่าสโลแกนของผมนี่รู้สึกถ้าจำไม่ผิดไม่ไม่ใช่จำไม่ผิดคือสโลแกนของผมคือ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ถ้ายังแคร์โปรดกด subscribe ด้วยนะครับผม
นะจ๊ะจุ๊บจุ๊บ
ง้อไฟฟ้ามะพร้าวแก้ว อ่าส่วนสโลแกนของฝั่งนู้นเขายังไม่มีนะฝั่งฝั่งของเพื่อนผมเนี่ย
อ๋อผมก็พอมีอยู่นิดนึงนะครับ
น่า อ่าพูดมาฮะ
War Thunder เจอผมได้โอเคครับ
ไอ้สัส อ่าไอ้นี่มันยังไม่ได้ซื้อเกมอะไรสักอันนะครับผมเลยให้ ไอ ดี Steam มันไม่ได้นะฮะถ้าใครอยาก
ให้
อยากได้ ไอ ดี Steam มันนะฮะไว้ไว้ผมจะแปะไว้ใต้ลิงก์นะฮะเอ้ยแปะไว้ข้างล่างนะครับว่าหลังจากที่มันมีแล้วนะฮะ
นะครับก็คือผมตอนแรกผมมีอะไรแต่มันโดนแฮ็กอันเก่าคือแบบ น้ำตานี่ไหลเลยนะ
จี จีครับผมง่าเฟี้ยวฟ้าว
เกีย สมัครใหม่แล้วครับเริ่มต้นใหม่
เริ่มต้นใหม่อีกครั้งนะช่องผมก็เริ่มต้นใหม่เป็นครั้งที่สี่แล้วนะฮะถ้าใครยังถ้าใครถ้าใครเป็นผู้ติดตามตั้งแต่ช่องเก่าก็น่าจะรู้ดีนะฮะ ไอ้ครั้งที่สามที่พูดผิดโอ้ยนี่นี่อย่าไปเพิ่มให้ตัวเองทำไมเนี่ยโอ้ อ่าเนี่ยว่าใครอันนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว ใครว่างๆก็เนี่ยย้อนกลับไปดูบ้างเออลงมาแล้วเนี่ยย้อนกลับไปดูบ้างอี
หรือง่ายก็กด subscribe สองครั้งนะฮะ
แฮ่ครั้งเดียวสิ
ขอครั้งเดียวครั้งเดียว แล้วก็กด dislike ทุกคลิปเลยนะ
ถุย
โอเคจบจบจบ
อ้าวไม่จบจีจี
ดีเจ
ปุ๊บปุ๊บ แล้วคือ แหมฝั่งมันนี่ก็กำลังนั่ง นั่งจับเจ่าแล้วก็ทำ อะไรวะ นั่งจับเจ่าแล้วก็กำลังปรับแต่งหน้าจอให้คล้ายๆกับผมอยู่นะฮะไอ้หน้าจอตรงเนี้ย
แปลเสร็จแล้ว
อ่า มึงแต่งน้อยจังวะเฮ้ย <laughs> เออลืมไปมันไม่มีมันไม่มีอะไรให้แต่งด้วยว่ะ แลแลดูเหมือนดูถูก ไหน งอมีคนโอ้มันติดตามเราเว้ยเอ๊ะแจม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 ช่องเดียว ช่องเด่น ช่องเดียวแม่งช่องเดียวซะงั้นนะ ผู้ติดตามหกคนการดูสิบแปดครั้งสมาชิก เมื่อสองนี่คำอธิบาย อ่านี่ฮะไอ ไอ ไอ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 ไผ่เพื่อนผมนะฮะมันมีแฟนเพจด้วยนะฮะก็ฝากเข้าไปกดถูกใจแฟนเพจมันด้วยแล้วกันนะครับผม
เวลามีคลิปจะได้ออกข่าวสารนะครับผม
เออ ใช่ใช่ใช่จีจีจ้ะจีจีอ่ะเดี๋ยวผมเข้าแฟนเพจมาให้ดู
ไม่มีอะไรหรอกฮะ
นี่แฟนเพจมันสวยเปล่าอ่าฟิวฟ้าวชิชะ เฮ้เฮ้เฮ้อืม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 ไม่ดีไม่ดีเข้า Facebook ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> โอเคโอเคโอเคสำหรับคลิปนี้ก็นะก็มาแนะนำเพื่อนประมาณนี้แหละอืม ฟิวฟ้าวมะพร้าวแก้วมากมะพร้าวดองด้วยอืมอร่อยไม่ใช่ทุย อ่า ฟิวฟ้าวนะครับผมโชคดีครับ จีจี
บายบายจุ๊บจุ๊บ
อ่ะจุ๊บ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 อ่ะจุ๊บหลายรอบเหลือเกิน